สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่อง Nackseeyou กับเทคนิคในการเล่นปืนลูกซองในวันนี้ คือหลังจากลูกซองโดนปรับโดน nerf มาหลายๆ patch ใช่ไหมทุกคนเนี่ยอาจจะประสบเจอปัญหาแบบลูกซองเล่นยากนั่นเอง วันนี้ผมจะมารีวิว skill ที่ผมจะเอาไปใช้แล้วก็แบบเทคนิคดีๆในการเล่นปืนลูกซองยังไงให้แบบมันเก่งอ่ะได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยอะไรประมาณนี้หนึ่งเลยทัศยะก็คือไว้ใช้จังหวะแบบพุ่งไปยิงหรือว่าทัศยะเนี่ยไว้พุ่งรีกระสุนของ combo คู่กับใจหรือว่าใจเนี่ยจะยิงศัตรูล้มเนี่ยกระสุนลูกซองมันจะเด้งขึ้นมาอะไรประมาณนี้แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยทัศยะเนี่ยมันปรับมาใหม่ใช่ไหมก็คือมันพุ่งแล้วมันสามารถกดกระโดดได้ตอนก่อนพุ่งจะหมดเนี่ยตัวมันจะลอยแล้วมันจะสามารถยิงกลางอากาศได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ลูน่าก็ที่รู้กันอยู่ก็คือยิงเพื่อกว่าเพิ่มความรวดเร็วแล้วก็นี่เลยผมแบบภูมิใจนำเสนอมากกับสำหรับเซต skill ลูกซองนะผู้ชม DB เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และความแม่นยำเมื่อยิงปืนขณะเคลื่อนที่หรือว่าจังหวะเรากระโดดจังหวะเราอะไรก็ตามครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้ยิงแม่นขึ้นเหมาะสำหรับลูกซองกระโดดปาดหรือว่ากระโดดชาร์จมากๆเลยเอาละรูปแบบการเล่น step การเล่นจะเป็นยังไงในวันนี้ก็ผมเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูกันในเกมนะครับผมก็ฝากกดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมเปิดแจ้งเตือนใน YouTube ด้วยนะตรงช่องกระดิ่งนะผมฝากกดติดตามแจ้งเตือนด้วยนะครับไปดูเกมดีกว่าไปเอาละครับตอนนี้ลมก็กลางมาอยู่ที่เมืองคนจริงของเมืองพีคแล้วท่านผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าผมจะไม่มีปืนสักกระบอกไปละ ไปแล้วครับไปแล้วจ้าบอกว่าจะมีปืนแล้วหน่อยนะครับผมโอเคปืนลมปืนลูกก็ยังดี ยังดีที่มีปืน เราไม่ได้เสียไอซ์วอลด้วยครับเมื่อกี้อุ้ยซองควงด้วย เดี๋ยวน่าต้องแบบรีวิวซองควงในช่วงต้นนะผม แล้วก็เดี๋ยวไปหาซองยาวในช่วงท้ายและช่วงกลาง ก็ได้ แต่ว่าซองควงมันเบานะ กูไม่กลับแล้วปืนนี้กลับมากกากเกิน อุ้ยทางหนึ่ง
Wipe out.
ซองควงคอมโบแบบกระสุนแบบ เยอะ กระสุนซองควง4 นัดมาทุกคน
Triple kill.
เฮ้ย
Quadra kill.
Oh my God.
Wipe out.
คิวคูลดาวน์อยู่
ซองควง4 นัด มันมีตามังกรมาเมื่อกี้ มีตัวอยู่ข้างนอกนะครับ ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ นี่ต้องกระโดดปาดประมาณนี้ทุกคนดู โอเค
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดคือมันต้องแบบยิงแบบจังหวะกลางอากาศจะทำให้ปืนเราแม่นขึ้นนะครับ เพราะว่า combo ที่ผมเอา skill แบบความแม่นมา ไม่รู้แม่งอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย มีตัวเป็นไงอีกตัวหนึ่งอยู่นอกข้างนอกนะครับ เจอโทก้อนละ เฮ้ยมันโดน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 
Wipe out.
มันโดนตัวไกลยิงมันโดนตัวไกลยิงมันก็เลยลกนะครับผม สรุปซองยาวเรายังไม่เจอเลยท่านผู้ชม จริงๆกระสุนไม่ต้องพกเยอะก็ได้นะเพราะว่าเราเอา skill ใจมานะครับ ตัวอยู่หลังเมืองอีกทีนึง อยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ล่ะ ข้างบนหลังคาแน่เลยผมว่านะครับ โอเคโอ้ตังค์ไม่พอในการซื้อ ที่ปีนไปหามัน เอาเนี่ยมันลงมาแล้ว โอ้ย เกือบโดนแล้วเราเนี่ย มันถอยไปไหนวะเนี่ยทุกคน อ๋อยังอยู่ยังอยู่
Wipe out.
โอเค เมื่อกี้มีตัวยิงมาจากที่อื่นอีกนะครับจากบริเวณแบบบ้านแอลปะ บ้านแอลข้างล่างอ่ะเอาคนละตี้เหรอ
Killing spree.
คนละตี้กันด้วยวะเฮ้ย นี่ต้องไปไหนแล้วครับวันเนี้ยเมืองคนเดือดเมืองคนจริง ต้องพีคเท่านั้น เรามาคนเดียวเราต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ซื้อประตูวาร์ปก่อน โอเคมีอะไรให้เบิกฟรีไหม ยาฟงยาฟรี เอ้ามีคนลงไปเหยียบกับระเบิดผมตาย โอเค ใช่ไหมนะเออใช่จริงด้วย ไม่รู้เพื่อนมันจะมาช่วยหรือเปล่านะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอ้า บนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ดีว่า แล้วใครมันชักปืนมารอบก่อนนะชอกแชกชอกแชก ไอ้หนุ่มคนนี้มันคานแบบสุดชีวิตเลยเว้ย คานไปไหนวะเนี่ยหนุ่ม
Killing spree.
โอเค หายไปเลยแล้วก็ airdrop เหมือนจะหยุดโหลดไปแล้วนะครับ ซ้ายมือข้างล่างมีคนชุบกันน่าจะเป็นตัวชุบเกิดมาใหม่ไอ้ตัวนี้แน่เลยน่าจะเป็นตี้ที่ลงมาเหยียบกับระเบิด ฮะไม่ได้บีบแต่เลยทำไมรถผมมันบีบแต่เองอ่ะ
Oh my God!
ไม่ได้ตั้งใจล่อตีนะเพื่อน อุ้ยเมาหลอน เชี่ยอะไรวะเนี่ยเอา แป๊บนึงครับเมาหลอนเมาหลอน โอ้เมาหลอนจัดเลยอะอะไรวะน่าเกือบตาย คือในคอมเนี่ยเวลามันลงรถเนี่ยมันจะชอบเมาส์หลอนนะฮะ หลอนแบบหลอนหนักมากด้วยประเด็นอะ แล้วพี่ก็ไปบีบแต่เขาเฉยเลยกู ในโดรนเมื่อกี้มันมี2คนนะแต่ผมเจอแค่คนเดียวนะฮะอีกคนนึงไปไหนก็ไม่รู้ เรายังไม่เจอหน้าของซองยาวเลยว่ะ กุญแจเขาไม่มีเปิดนะครับตอนนี้ เอาละ เดี๋ยวไปไล่ๆดูข้างล่างก่อนดีกว่า นี่เรามีคนไหม อุ้ยมีคนอยู่ข้างบนครับ ผมต้องซื้อโคโน่ก่อน ถ้าเผาผมไม่หลอนโอกาสตายค่อนข้างยากอยู่ โอเค
Killing spree.
มีคนอีกเหรอ ได้ยินเสียงคนเดินนะท่านผู้ชม ตรงไหนนอกทีนี้ ว้าวุ่นเลยครับ ไม่รู้ว่าคนอยู่ไหน ผมว่าผมหูไม่ฝาดแน่ๆเมื่อกี้ แต่ไม่มีว่ะเฮ้ย แล้วเสียงใครวะ เสียงเราเหรอ ยังไม่เจอซองยาวเลยนะ หรือว่าผมเจอแล้วผมไม่ได้เก็บก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ต้องตะเวนวงก่อน พันยาไปพันยาไป เดี๋ยวขอขึ้นไปเช็คที่เขตพีทอีกทีนึงนะผมมีคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าเราพอดีเลยนะครับ กำลังจะวิ่งมาหา airdrop มั้งเนี่ย ซองยิงยาวๆ
Killing spree.
เพราะว่ายิงนานแล้วกระสุนเด้งนะฮะซองพวงเราอุ้ย มีคนมุ่งหน้าไปหา airdrop ไอ้หนุ่มเข้าวงนี้ก็ขอชนหน่อยละกัน เฮ้ย
Wipeout.
โอเค ดีเหลือกระสุนบนรถไป มีคนอีกนอกหมอกอีกครับผมอีกหนึ่งคน โอเค
Killing spree.
เรายังได้ไปต่ออยู่นะครับผม เฮ้ยมีอีกแล้วนั่นไงแม่งบริเวณพี่แบบคนเยอะจัดเหมือนเขาจะไม่รู้นะครับเนี่ยผมจะชะลอก่อนนะ เอาตัวข้างหน้าก่อนเลยแล้วกัน ข้างหลังค่อนข้างวิ่งที่จะไกลกันอยู่ เฮ้ย
Killing spree.
บินรอยิง โอเค จังหวะบินยิงมันจะแบบความแม่นของกระสุนก็คือจะแบบเกาะกลุ่มกันเป็นพิเศษนะ หรือว่าจังหวะกระโดดปาดนะผมสำหรับเซต skill นี้นะครับ มา เอาดีๆหน่อยเกมนี้ตั้งใจตั้งใจ คิดว่าใกล้จะหมดแล้วแหละคนเพราะว่าวงมันโอ้โหไกลมาก ผมเนี่ยต้องเข้าวงแล้วตอนนี้นะครับ มีการต่อสู้กันตรงนี้เกิดขึ้นว่ะแต่ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่เปิดมากเลย เสียงเล่นดีไหมเนี่ยเราเนี่ย โอเค
Killing spree.
ข้างในนู้นยิงมานะครับ นี่ในหอนาฬิกา ไม่เพื่อนมันก็ศัตรูที่มันยิงด้วยกันอยู่ โอ้ตอนนี้ยาผมติด-7แล้วว่ะไม่ไหวละวงติด-7นะครับ พันยาไม่ขึ้นแล้วตอนนี้เอ้ยยา ต้องเข้าวงก่อนวงแรงมาก คือตอนนี้วงไปแล้วผมไม่เล่นแล้วครับผม ต้องเอาวงก่อน ใครจะเล่นก็เล่นนะส่วนตัวผมไม่เล่นนะครับนอกวงเนี่ยประสบการณ์เยอะละตายหมอกเลยแม่ง ไม่ชอบเลย มีตัวความหวังหมู่บ้านนั่งอยู่ที่หอนาฬิกาอยู่ในตอนนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดักตรงตี้หอนาฬิกาก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ดักตัวนี้แหละมา เฮ้ยน่าจะดักได้อยู่ ถ้าแบบตัวไกลไม่ยิงผมมานะ เฮ้ย
Killing spree.
โอ้โหมันยิงรถผมทิ้งด้วย2ตัวตรงนู้น ไม่เป็นไรเรามีรถอีกคันหนึ่งอยู่นะครับ เราต้องเก็บพุ่งเอาไว้นะ ดีที่หอนาฬิกาไม่มาแจมถ้ามาแจมตอนนี้ผมว่าผมน่าจะตาย ไอ้นั่นมันก็เจาะผมยับเลย โอ้โหมันยืนเจาะอยู่นอกหมอกอะทุกคนคิดดูเอาละกันจิตใจไม่ทำด้วยอะไร อุ้ยลำบากแล้วครับตอนนี้ ลำบากแล้วกู โอ้โห มันมาตอนไหนไม่ได้ตัวยืนจ่ออยู่นอกหมอกไม่ได้ผมไม่มีปืนยิงไกลโอ้ยเสียดายนะผู้ชมก็นี่ผมรีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกันสำหรับเซต skill เซต skin ของลูกซองก็ประมาณนี้นะสไตล์การเล่นก็คือแบบพยายามกระโดดปาดยิงให้ได้เยอะๆนั่นเองสำหรับเซต skill นี้นะครับถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะแต่เฟียดได้พลาดตายนะฮะไม่จบเกม